คุณผู้ชมครับไปที่อีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงรัชกาลที่เก้าที่จังหวัดสมุทรปราการนี้เอง
ค่ะ
นะครับโดยสถาบันราชประชาสมาสัยคณะประชาชนคนรักในหลวงจังหวัดสมุทรปราการครับร่วมกับเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีวางพวงมาลาถวายบังคมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่เก้า สถาบันราชประชาสมาสัยก็คือสถาบันรักษาโรคเรื้อนครับซึ่งเกิดจากพระบรมราโชบายรัชกาลที่เก้า คือถ้าพูดถึงโรคเรื้อนเนี่ยคุณผู้ชมคุณโอเป็นโรคที่พบมานานในประเทศไทย
ค่ะ
นะ
ปัจจุบันไม่มีแล้วนะ
ใช่แต่ในสมัยก่อนที่ผ่านมาเนี่ยโรคเรื้อนเนี่ยถือว่าอาถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นโรคที่สังคมนั้นรังเกียจ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าได้รับการช่วยเหลืออย่างเท่าที่ควรนะครับจนเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงตระหนักถึงปัญหาโรคเรื้อนของประชาชนชาวไทยอย่างจริงจังพระองค์เนี่ยได้พระราชทานทุนอนันทมหิดลนะครับให้กับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อจัดตั้งราชประชาสมาสัยเพื่อเป็นสถานศึกษาค้นคว้าวิจัยฝึกอบรมแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องโรคเรื้อน ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ป่วยโรคเรื้อนเนี่ยดีขึ้นเป็นอย่างมากเลยอะนะสอดคล้องกับที่มาของชื่อสถาบันราชประชาสมาสัยซึ่งเป็นชื่อพระราชทานอันมีความหมายที่ลึกซึ้งทีเดียวครับ ซึ่งหมายหมายถึงว่า พระมหากษัตริย์และประชาชนย่อมพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะ
ค่ะ
ราชประชาสมาสัยเนี่ยนะฮะ เพราะวันนั้นถึงมีวันนี้ถ้าไม่มีวันที่พระองค์ท่านเสด็จมาให้ชีวิตให้โอกาสแก่เหล่าพระสงฆ์นิกรของพระองค์ในวันนั้นครับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อนก็คงหมดหนทางที่จะดำเนินชีวิตได้ในสังคมเช่นวันนี้ สำหรับพิธีวางพวงมาลาในครั้งนี้ครับประธานเปิดงานโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองปู่เจ้าสมิงพรายดรสังเกียรติกุลเจริญนะครับประธานโครงการจัดงานโดยนายประเทืองแซ่เอี้ยประธานชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลและว่าแล้วก็วางพวงมาลาถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์รายละเอียดของงานนี้กันครับ
ค่ะ
กิจกรรมในวันนี้เป็นความร่วมมือร่วมใจกันครับของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นประสงค์นิกร ของพระองค์ท่านนะครับที่ผ่านมาพระองค์ท่านได้ดูแลคนสมุทรปราการและพี่น้องคนไทยในอย่างดีมากนะครับในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องโรคเรื้อนสมัยก่อนเนี่ยนะครับเป็นโรคที่ทุกคนรังเกียจหมดแต่พระองค์นั้นไม่เคยรังเกียจพระองค์มาสร้างโรงพยาบาลมาสร้างโรงเรียนให้อีกสองโรงนะครับให้ คนไทยนะครับที่เป็นโรคเรื้อนได้ลูกหลานได้มีที่เรียนมีที่อยู่ที่อาศัยที่ทำมาหากินกันวันนี้พวกเราทุกคนนะครับก็รำลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่านนะครับก็มาแสดงออกด้วย ความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะครับมาจัดกิจกรรมเพื่อถวายแด่พระองค์ท่านเป็นพระราชกุศลด้วยวันนี้มีพิธีสงฆ์มีอะไรต่างๆด้วยครับ
ดีครับ
ค่ะ
ผมประเทืองแซ่เอียะ ประธานชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อสถาบันราชประชาสมาสัย
งานในวันนี้นะคะ ตามสโลแกนของเราคืองานเพราะมีวันนั้นถึงมีวันนี้ซึ่งเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระมหาชนกพระบรมชนกาธิเบศรอดุลยเดชมหาชนกของเรานะคะในสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ที่ท่านได้มาทรงโปรดให้กับผู้ป่วยโรคเรื้อน ที่ในอดีตได้รับการรังเกียจนะคะสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่พวกเรา น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดและจะสำนึกตลอดไปนะคะ
ตั้งแต่เริ่มแรกเดิมทีมา ผมเองนั้นก็คิดมาโดยตลอดว่าจะมีวิธีไหนที่จะทดแทนบุญคุณของพระองค์ท่านได้ ผมก็จึงใช้เบี้ยเลี้ยงที่ผมได้รับพระเมตตาจากพระองค์ที่พระองค์ท่านได้ประทานให้ ผมก็ได้สละในส่วนต่างๆส่วนหนึ่งมาสร้างไฟแสงสี เพื่อประดับในงานทุกๆปีครับ ผมก็ใช้เสียงตนเองนั้น มาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ที่พระองค์ท่านยังไม่สวรรคต ผมก็ได้ถวายเสียงมาโดยตลอดครับ
สิ่งที่เราได้ทำกันมาและได้รับพระมหากรุณาธิคุณมาทำให้เราได้มีการรวมกลุ่มกันขึ้นมาและตั้งเป็นชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนตามรอยพ่อนะคะพวกเราก็ได้ช่วยกันรวมกันเพื่อที่จะจัดงานให้และแม้แต่ในปัจจุบันนี้ตอนนี้ในชุมชนใกล้เคียงหรือแม้แต่มีอุทกภัยมีเพจต่างๆชมรมจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนของเราก็ออกไปช่วยเหลือทุกท่านนะคะด้วยความเต็มใจ และเหมือนเราได้ทำตามรอยพ่อโดยการสืบสานพระปณิธานของท่านนะคะโดยมีท่านประเทืองแซ่เอียะประธานจิตอาสาเพื่อนช่วยเพื่อนของเรานะคะและคุณยุทธชัยกังวานสิทธิ์นะคะประธานชุมชนปู่เจ้าของเรานะคะเป็นแกนนำนะคะในการที่จะช่วยเหลือสังคมค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราดีใจมากและเราก็อยู่ร่วมกับสังคมด้วยความสุขนะคะเราได้รับการยอมรับและทุกคนก็ยินดีที่จะเข้ามาร่วมในสังคมกับเรานะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเราไม่สามารถจะไม่มีโอกาสจะได้สนองพระมหากรุณาธิคุณแล้วแต่เราจะสืบสานพระปณิธานของท่านตลอดไปค่ะ
เออ ณครั้งหนึ่งแดนสยาม เคยลาม โร ก เงาทุกโศกครอบคุมไป ในทุกที่ เรือนระบาดบ่อนทำลายประชาชี สุขเสรีที่มีหาย มาลาย ลาเบิง
ครับก็เป็นบทเสภานะครับซึ่งประพันธ์โดยท่านพันเอกเกียรติศักดิ์พรหมตวงนะครับจากกองบัญชาการกองทัพไทยครับ
ค่ะ